สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้ Nada ก็จะพามาเที่ยวเมืองเมืองเดเวนเตอร์นะคะ เนี่ยค่ะ ของประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ เดเวนเตอร์นะคะ เนี่ยค่ะ ชมเมืองเขานะคะ พี่น้องว่าเขาอยู่กันยังไงนะคะ ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์จ้า นี่นะจ้า ต้นไม้ก็ยืนเหมือนตายนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ พี่น้อง เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแม่น้ำจืดนะคะ ไม่ใช่น้ำเค็มนะคะ นี่นะคะ วิวทิวทัศน์ก็สวยงามอยู่นะคะ พี่น้อง ดูค่ะ นินาดาก็อยู่บนสะพานสูงนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็จะเป็นแม่น้ำนะคะ ของเมืองเดเวนเดเวนเตอร์นะคะ จะเรียกยากสักนิดนะคะ เพราะเป็นภาษาดัตช์ค่ะ เมืองเดเวนเตอร์นะคะ เนี่ยค่ะ วิวทิวทัศน์ก็สวยงามอยู่นะคะ พี่น้อง เนี่ย อากาศก็เย็นนะคะ อันนี้เป็นแม่น้ำจืดนะคะ อยู่ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็ดีไซน์บ้านเมืองเขาได้สวยนะคะ ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ อันนี้เป็นหมู่บ้านชื่อว่าเดเวนเตอร์เดเวนเตอร์นะคะ เดเวนเตอร์ Nada ก็เรียกจะไม่ค่อยจะถูกนะคะ ขอโทษขออภัยจ้ะ เดเวนเตอร์นะคะ นี่ก็จะเป็นแม่น้ำค่ะ เป็นแม่น้ำจืดนะคะ เนี่ยค่ะพี่น้อง นี่นะคะพี่น้อง หมู่บ้านเดเวนเตอร์นะคะ เนี่ยค่ะ ของประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้พามาชมวิวทิวทัศน์นะคะ พี่น้อง นู่นนะคะ คนพายเรือก็มีนะคะ นู่นนะคะ นู่นนะคะ เขาออกแบบดีไซน์อะไรก็ได้สวยงามนะคะ พี่น้อง ดูไปพร้อมๆกันค่ะพี่น้อง นู่นนะคะ ก็สวยงามนะคะ นี่บริเวณรอบๆนะคะ Nada ก็จะหมุนรอบๆให้ดูค่ะ ถ่ายรอบๆให้ดูนะคะ เมื่อกี้ Nada จะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ พี่น้องฝั่งที่มีต้นไม้นู้นนะคะ ตอนนี้ Nada ข้ามสะพานมาอยู่ที่อีกฝั่งนึงนะคะ อันนั้นจะเป็นในเมืองนะคะ นู่นนะคะ มีเรือใหญ่นะคะ นำผู้โดยสารท่องเที่ยวไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ คนก็จะนั่งอยู่ข้างบนเรือนะคะ เพื่อชมเมืองค่ะ นี่นะคะ มันก็เป็นภาพที่สวยงามนะคะ พี่น้อง นู่นนะคะ คนก็นั่งชมวิวทิวทัศน์ไปค่ะ เพราะมันสวยงามนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ Nada ก็เข้ามาในเมืองเดเวนเตอร์นะคะ เนี่ยค่ะ บ้านเมืองเขาค่ะ พี่น้องดูๆนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็สร้างได้สวยนะคะ พี่น้องสะอาดค่ะ ไม่มีขยะแม้แต่ชิ้นเดียวนะคะ ประเทศเขาค่ะ ถุงพลาสติกอะไรก็ไม่มีทิ้งข้างถนนอะไรจะไม่ค่อยมีนะคะ ประเทศเนเธอร์แลนด์เป็นประเทศที่สวยงามนะคะ นี่นะคะ จะเป็นประเทศเล็กๆนะคะ แต่ว่าเขาจัดสรรได้สวยงามนะคะ นี่นะคะ พี่น้องดูนะคะ Nada ก็พาเดินชมเมืองนะคะ ชื่อว่าเมืองเดเวนเดเวนเตอร์นะคะ ชื่อว่าเมืองเดเวนเตอร์ค่ะ นี่นะคะ เด็กก็ปั่นจักรยานกันนะคะ เนี่ยค่ะ ในเมืองเขาจะไม่ค่อยมีรถยนต์นะคะ ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ เพราะว่าเขาจะส่วนมากเขาจะเดิน ถ้าไม่เดินก็จะปั่นจักรยานกันอะไรแบบนี้นะคะ นี่นะคะ บ้านเรานี่รถเยอะแยะนะคะ บ้านเขาไม่มีรถเลยค่ะ ดูค่ะ ดูนะคะ เป็นบ้านเมืองที่สะอาดเรียบร้อยมากๆค่ะ นี่แหละค่ะ จักรยานจอดเต็มนะคะ คนเขาจะปั่นจักรยานมากันค่ะ เขาจะไม่ค่อยขับรถยนต์มานะคะ มีแต่มีน้อยค่ะ รถยนต์ค่ะ คนไม่ค่อยขับรถยนต์มานะคะ เนี่ยค่ะพี่น้อง เมืองเดเวนเตอร์นะคะ เนี่ยค่ะ ชมวิวทิวทัศน์บ้านเมืองเขานะคะ พี่น้องมันก็สวยไปอีกแบบจ้ะ เนี่ยค่ะนู่นนะคะดีไซน์ค่ะ ดูดีไซน์บ้านเมืองเขานะคะ พี่น้องสะอาดเรียบร้อยค่ะ นู่นนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้สวยนะคะ พี่น้องเป็นดีไซน์สวยมากๆค่ะ นู่นนะคะจะเป็นใน city นะคะเขาจะขายของอะไรแบบนี้นะจ๊ะ นู่นนะคะ รับชมไปพร้อมๆกันนะคะ พี่น้องนี่นะคะ Nada กับป๊าป๊าก็จะเดินเนี่ยค่ะ เดิน มาในเมืองเนี่ยค่ะนู้นนะคะกว้างนะคะ พี่น้อง ยาวไปทางนู้นนะคะ ผู้คนก็จะเดินกันไปมาแบบนี้นะคะ พี่น้องรถยนต์ก็จะไม่ค่อยมีขับกันนะคะ รถยนต์นะคะ ถ้าเขาไม่เดินเขาก็จะปั่นจักรยานกันนะคะ ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ เนี่ยค่ะ พี่น้อง ตอนนี้ Nada ก็เดินออกมานะคะ ออกมา ตรงนี้เหมือนเหมือนว่าเป็นสวนหย่อมนะคะ พี่น้องเหมือนสวนสาธารณะที่เราเดินออกกำลังกายนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นสนามฟุตบอลของเด็กเล่น เด็กๆอะไรก็จะมาวิ่งเล่นที่นี้นะคะ เนี่ยค่ะ ผู้คนก็จะเดินมาออกกำลังกายกันค่ะ อันนู้นเป็นดอกไม้นะคะ ออกสีม่วงๆนะคะ เนี่ยค่ะ บริเวณโดยรอบนะคะ เนี่ยค่ะ ก็สวยงามไปอีกแบบค่ะพี่น้อง นั่นนะคะ บริเวณเมืองเขาสวยค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นรูปปั้นนะคะ รูปปั้นค่ะ เนี่ยค่ะ รับชมไปพร้อมๆกันนะคะพี่น้อง นู้นะคะ ผู้คนก็จะเดินออกกำลังกายกันนะคะ บรรยากาศสดชื่นค่ะ วิวทิวทัศน์สวยงามค่ะ นู่นนะคะ